ครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ น้ำพริกขมอำลำเลยเสียครับใส่เพียใส่ดีเนาะครับเนาะ นี่เนื้อวัวสาว วัวหยาดเนาะครับผลมาให้ ครับ1,000ได้บางอย่างหลายเลยครับ ทางกินน้ำกันฮ้อนๆจากเตาใหม่ๆครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอด ผมแบบลำเลย ใจดี ดีแม่เซียวมาแต่ว่าปี ยังเหลืออยู่ ก็แซ่บ มันกินต้องการได้พี่น้องฮ้อนๆ ออกจากเตาใหม่ๆเลยครับ แซ่บ เนื้อพลอยขนาดพี่น้อง งัวสาว ลองกันบ่ท่านซอยตัวนี้เอาตัวนี้นะฮะ เนื้อเปื่อยขนาดนี้มากินน้ำกันเลยพี่น้อง